เราไปเซอร์ไพรส์ก็จิ๋มกัน
วิดีโอเหรอ ไปไปตามมา เดี๋ยวไปดูหน้ากันนะว่าเจ้าของเจ้าของวันเกิดจะทำหน้ายังไง ดีค่ะเพื่อนคะ วันนี้นะคะมันมีเรื่องขำๆมาให้ดูกันดีกว่า เออ เดี๋ยวนะคะ เออพรุ่งนี้อ่ะจะเป็นวันเกิดของพี่สาวของแหม่มนะคะ ก็อยากจะทำเค้กเซอร์ไพรส์เขานะคะ เออ เออเขาอะนะคะเป็นคนที่ชอบต้นไม้ชอบอ่าต้นแคคตัสนะคะ แคคตัสเขาชอบปลูก ก็แอบไปถ่ายรูปที่บ้านเขามา เสร็จแล้วก็นึกในใจว่าอยากจะทำเซอร์ไพรส์ทำเค้กนะคะทำเค้กแคคแคคตัสเนี่ยค่ะ ให้เขาในวันเกิด ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดของเขา ก็เลยคิดว่าอยากจะทำเค้กเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ไปให้เขาเป่านะคะ ก็ เออเราก็ไปหานี่นะคะ เราก็ไปหาวัสดุเหลือใช้ เหลือใช้ในร้าน ก็ไปเจอกระป๋องเนี้ยค่ะ น่าจะเป็นแทนกระถางได้นะคะ ก็เค้กตัวนี้มันไม่เคยทำนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวให้อยากให้เพื่อนๆ ตามไปดูวิธีการทำ เดี๋ยวจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าเนาะว่าออกมาแล้วจะดีหรือไม่ดี จะโอเคไหมเนาะ เค้กของเราก็เราก็จะเอามาตัดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอามาประกอบเป็น รูปร่างใส่กระป๋องลงไป ไม่รู้จะพอเปล่านะ คือแบบไม่ต้องคิดมากนะคะ เอาแบบง่ายๆดีกว่า นะคะ เราก็หาวงแหวนมาตัด หาวงแหวนมาตัดเค้กออกมา แล้วก็ใส่ลงไป อันนี้ก็จะเป็นบัตเตอร์ครีมนะคะ เราก็จะบีบใส่ลงไปในกระป๋องเนี่ย เหมือนเป็นเป็นการซ้อนชั้นกันนะคะ ซ้อนเค้กขึ้นมา อันนี้นะคะ แล้วเราก็ นี่นะคะ เราก็ไปเจอวงแหวน เดี๋ยวเราเอาวงแหวนนี้ตัดนะคะ ก็จะใส่ลงไปได้พอดีเนาะ เนี่ยค่ะ อ่าเห็นไหม ทีนี้เราก็จะบีบวิปครีมลงไปอีกนิดนึง ทีนี้เราก็เอาอีกสักชั้นหนึ่งเนาะ เราจะเลื่อยให้มันบางนิดนึงนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะต้องมีพื้นที่ในกระป๋องนิดนึง สำหรับใส่ต้นลงไป เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเอาสีเขียวนะคะ จุดจุดจุดนะ นี่คือไม่ใช่สีเขียวธรรมดานะคะ คือหนึ่งเราใช้สีเขียว อ่า ธรรมดานะคะ สีเขียวแอปเปิลนะ แล้วก็ผสมด้วยสีฟ้า สีเหลือง สีน้ำตาล สีดำ ใส่ลงไปเนี่ยค่ะ แล้วก็คนคนคนผสมออกมาเป็นสีเนี้ย คือเราเราจะผสมให้ใกล้เคียงกับ เอ่อ ของจริงมากที่สุดอะนะคะ ก็ได้สีแค่นี้นะคะ ก็ว่าพอใจแล้วแค่นี้ เราก็จะใช้สีนี้เลย ทีนี้นะคะ เราก็จะบีบจุดจุดจุดให้รอบเลยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ไหมคะ เป็นงานละเอียดนิดนึงนะคะ อ่า ใกล้จะเหมือนแล้วนะคะ โอเคแล้วนะคะ ได้แค่นี้เนาะ อ่าละค่ะ พอแล้วนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ทีนี้อยากจะได้ใบแหลมๆนะ มันก็จะบีบเป็นแหลมๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะบีบจุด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  ตรงกลางนะคะ อ่า แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะบีบจุดจุด อันนี้เลียนแบบธรรมชาตินะคะ ไปดูของจริงมา แล้วก็เลยแบบ เอามาเลียนแบบอะค่ะ ลองดูอาจจะเหมือน บ้างไม่เหมือนบ้างนะคะ ก็ ก็ไม่ต้องคิดมาก <laughs> เอาแบบเท่าที่ทำได้นะคะ คือมองรวมๆเดี๋ยวก็สวยไปเองแหละเนาะ เราก็เลียนแบบของจริงมา อ่า เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าเราจะใส่อะไรต่อดี เราก็จะมีช็อกโกแลต เอาเป็นช็อกโกแลตก็ได้เนาะ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ เราก็ต้องทำเป็นก้อนหินนะคะ ก้อนหินที่ เอ่อ เวลาที่เขาวางในกระถาง เขาจะมีก้อนหินดำๆเล็กๆ น่ารักน่ารัก ใส่ลงไป เรา เราใช้เม็ดมะม่วงนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนาะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปนิดนึง เอาแบบคล้ายๆเนาะ <laughs> แล้วก็อาจจะเป็นอัลมอนด์สไลด์นิด ทานได้นะคะ อ่า อันเนี้ย อ่า ก็เหมือนก้อนหินแล้วเห็นไหม แทนก้อนหินนะคะ <laughs> โอเค เนี่ยเราก็ใส่ลงไปให้เต็มเลย เป็นอัลมอนด์สไลด์กับเม็ดมะม่วงนะคะ ก็ทานได้ ทีนี้เราอยากจะใส่ช็อกโกแลต เราก็ใส่ลงไปได้ ช็อกโกแลต เนี่ยค่ะ ปึ๊บ ลงไปเก๋ๆเนาะ ยังไงดี อ่า หัวใจ หัวใจสีทอง ดูเป็นเงินเป็นทองเนาะ อ่า ไหมคะ เอาสีอะไรอีก อะไรอีกดี โรยลงไปให้มีอะไรแบบเงาเงานิดนึงสวยดีค่ะ เลิศหรูมากเลย ว้าว สวยมาก เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะปัก ปักป้ายลงไป อ่า ตอนปักป้ายจะสวยแค่ไหน มาดูกันเลย ว้าว เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย เดี๋ยว <laughs> เป็นไงคะ สวยไหมคะ เห็นจะดูโล่งๆ เราก็ใส่ไปอีกอันเนาะ ให้เต็มๆเนาะ อ่า ช็อกโกแลตก็ดูดีนะคะ ทำให้ดูดี เป็นยังไงคะ เค้กของเรา น่ารักไหม อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้เราก็ไม่ได้คิดมาก่อนเนาะ ว่าจะออกมารูปแบบไหน ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็คิดไปเรื่อยๆ โอ้ พี่สาวคงดีใจแน่ๆเลยค่ะ <laughs> น่ารักมากๆ โอเคค่ะ อ่า เห็นไหมคะ นี่นะคะ เราทำไปเราก็ตั้งใจที่จะทำนะคะ เราก็ ทำแล้วก็คิดไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวก็ออกมาดีเอง เห็นไหมคะ จ้า อ่า คลิปนี้จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงจะถ่ายรูปตอนที่เราไปถ่ายคลิปตอนที่พี่สาวเขาเห็นเค้กอันนี้นะคะ ว่าหน้าตาเขาตอนที่เขาเห็นเค้กเราจะเป็นยังไง โอเค คลิปนี้นะคะ จบแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามให้อ่าแหม่มด้วยนะคะ จากร้านวัชราเบเกอรี่นะคะ หนึ่งกำลังใจนะคะ ช่วยกดนิดนึง จะไลค์ จะแชร์ จะติดตามก็ได้ อ่ากดเพื่อเป็นกำลังใจ อ่า แหม่มเห็นคนติดตามเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง คนทำคลิปก็ดีใจแล้วมากๆ อย่างน้อยก็ทำให้เราได้ มีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไป แล้วก็เดี๋ยวจะมาแต่งหน้าเค้กหลายๆหน้าเลยนะคะ ให้เพื่อนๆดู คลิปนี้จบแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday
To me.
to you. ลมแรงอ่ะ เดี๋ยวก่อน
ไม่
เดี๋ยวก่อน
ไฟไม่ติด Happy birthday to
ช่วยกันเป่าแล้ว
me.
Happy birthday ไม่ได้เลย
ไม่ติด
ลมแรงเกินไป
ลมแรงโอเค
ลมแรงมาก
ไม่เป็นไร เอาเป่า
เอาปะ
โอ้ ให้ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทอง
ขอให้โกมีความสุขมากๆนะคะ
นี่เค้กอะไรรู้ป่ะ แคคตัส
เค้กแคคตัสเขารู้ว่าอะไร
โอเคค่ะ เขาชอบเขาชอบต้นไม้แคคตัสเขาชอบแคคตัสปลูก
เขารู้ รู้ว่าแคคตัสนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ